ครับตามมันต่อครับเรื่องของคดีฆ่าหั่นศพน้องพิณครับ
อืม
คนที่ฆ่าหั่นศพก็คือเป็นคนรู้จักมักคุ้นแล้วก็คบหากันได้สักพักหนึ่งแล้วน้องพิณเขาก็ตีตัวออกห่างแล้วรับไม่ได้กับเหตุการณ์ก็เลยไปฆ่าหั่นศพแล้วเอาไปฝังดินสุดท้ายก็โดนจับนะฮะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสิพอเห็นศพน้องพิณแล้วไม่รู้จะทำยังไงรับไม่ได้ทำใจไม่ได้เลยเมื่อวานก็เลยมี การเชิญดวงวิญญาณของน้องกลับบ้านแล้วคุณแม่บอกว่าช่วงที่กำลังเชิญวิญญาณขนลุกไปหมดเหมือนกับน้องพิณยังอยู่ในที่ที่เกิดเหตุอ่ะเนี่ยคุณแม่ก็เอานู่นเอานี่มาให้นักข่าวได้ดูนะฮะ ตอนที่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครับไม่ว่าจะเป็นรูปของลูกสาวตอนรับปริญญา
โดนตั้งแต่วันที่
วัยเด็กก็มีแล้วเปิดใจทั้งน้ำตากับนักข่าวบอกว่าหลังจากนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องพักที่โรงแรมแถวแถวสุขุมวิท115เมืองสมุทรปราการ
อันนี้ซ้อม
นะจุดที่ถูกนายชาญวิทย์หรือว่านายดอนวัย35 ปีฆาตกรฆ่าหันศพและแยกชิ้นส่วนไปฝัง ทางโรงแรมเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำข่าวฮะ ไม่อนุญาตให้ครอบครัวบันทึกภาพด้วย ก็เดินเข้าไปกันนะ แล้วก็ไม่ได้เก็บภาพอะไรใดออกมาหลังเสร็จสิ้นพิธีแม่บอกว่าตอนนั้นนะ ตอนที่เข้าไปในห้องโอ้ใจหายมาก เรียกชื่อลูกสาวบอกกลับบ้านลูกกลับบ้านลูกพิณกลับบ้าน นะฮะ คนที่ไปด้วยกันกับแม่ในขนลุกไปตามๆกันก็เชื่อว่าลูกสาวน่าจะรับรู้แล้วก็ยังอยู่ในห้องนี้เลยชวนกันกลับบ้านกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านนะพิณนะไปอยู่ในที่ดีๆจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกละ ฟังบางช่วงของคุณแม่ครับ
ว่าน้องพิณ กลับบ้านนะลูกแม่มารับแล้วอ่ะ แม่มารับหนู พาน้องกลับบ้านนะ มันก็มีพระด้วยนะ
ตอนที่คุณแม่เข้าไปในห้องอะค่ะคุณแม่รู้สึกอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ขนหนาวลุก ลุก
ขนลุก
ใช่ขนลุก
แม่ยังรู้สึกว่าลูกสาวอยู่ในห้องใช่ไหม
ใช่ก็ยังอยู่น้องก็ไปพ่อก็ไปอ่ะแม่ก็บอกว่าพิณแม่มาแล้วนะ แม่มาแล้วหนูกลับบ้านกลับไปอยู่ในสิ่งที่หนูเคยมาแล้วอยู่ในภพภูมิที่ดี ที่ไปเกิดในสิ่งที่ดี ไม่ทุกข์อีกแล้วไม่ทรมานแล้วไม่เจ็บแล้ว
เนี่ยคุณแม่บอกด้วยนะครับว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาครอบครัวของนายดอนฆาตกรคนนี้ ไม่เคยติดต่อมาเลยแม้แต่คำขอโทษก็ไม่มี นะซึ่งอย่างที่ตำรวจบอกว่าตอนที่ตำรวจไปจับตัวเขาเนี่ยนะดอนน่ะไม่มีทีท่าว่าจะสำนึกผิดอ่ะ คือในคลิปก็จะเห็นว่าตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยดอนน่ะนั่งชิลบนโซฟาในห้องเปิดเพลง ชิลๆไม่สะทกสะท้านเลยและเล่าให้ฟังแบบ เนี่ยเอามีดแทงคอนั่งมองเลือดไหลทะลักออกมาอย่างเงี้ย ไม่สะทกสะท้านแล้วก็เอาตัวน้องน่ะไปชำแหละในห้องน้ำ วางแผนด้วยการขุดหลุมแล้วก็เอาศพน่ะไปฝังนะฮะ แม่บอกว่าอโหสิกรรมให้คนก่อเหตุจะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกันอีก
พาน้องกลับบ้านนะ
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้อภัยสมควรได้รับโทษสูงสุดเลยก็คือ
ก็มีพระด้วยนะ มีพระท่านมาด้วย
ฆ่าลูกสาวฉันอย่างโหดเหี้ยม
ก็
ต้องประหารชีวิตเท่านั้นแม่บอก
ไม่มีเลยค่ะ
ส่วนร่างของน้องพิณนะครับคุณผู้ชมครับคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวได้นำกลับไปถึงร้อยเอ็ดละตั้งแต่คืนวันที่3ตุลาคมบำเพ็ญกุศลที่วัดบูรพาภิรามพระอารามหลวงวันนี้แล้วก็จะฌาปนกิจศพ เลยนะฮะไม่เก็บไว้หลายวันบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรับไม่ได้กับเหตุการณ์แบบนี้ พ่อของน้องพิณบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปคนก่อเหตุพฤติกรรมมันโหดเหี้ยมเหลือเกินมันเกินมนุษย์มนาอยากให้ตัดสินประหารชีวิตเลย เป็นคนที่จิตใจเลวร้ายเป็นอันตรายต่อสังคมไม่ควรออกมาพบปะปะปนกับคนอื่นคนดีเขา พ่อพูดทั้งน้ำตาเลยฮะบอกว่าเสียลูกสาวไป อีกสิ่งหนึ่งที่เสียใจก็คือเสียความรู้สึก
ของยอดไร้มาก
คือการที่
ความ
การนำเสนอข่าวของบางสำนักที่พาดพิงเรื่องลูกสาวว่าเป็นมือที่สาม
ดี
เห็นใจครอบครัวของผู้ตายหน่อย
พูดง่ายๆความดี จริงแล้วมันน่าจะสนใจเขา
ลูกสาว ออกมาตอบโต้ไม่ได้ คือเสียชีวิตไปแล้ว
ใครจะพูดยังไงก็พูดไม่ได้
ถือเป็นการให้ร้าย
ศพเขา
แล้วก็ถือว่าเป็นการพิพากษาคนตายอยากขอความเป็นธรรมเรื่องนี้ให้กับ
อืม
เขาอย่างนั้นอย่างนี้
ลูกสาวด้วย คุณพ่อครับเชิญฮะ
คุณพูดไม่ได้เพราะเขา มันก็ทำใจไม่ได้หรอกครับยังไงก็
อืม
ขนาดนี้ มันก็ลำบากสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
เขามีมันพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับ
ผลคดีเราอยากให้ทำงานยังไงครับตอนนี้
อยากให้ทำให้ถึงที่สุดเพราะว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ เป็นคดีร้ายแรงเป็นคดีที่เตรียมการไว้ก่อนมันไม่น่าจะ
อืม
พูดง่ายๆว่าผู้รักษากฎหมายก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่
อืม
ครับเพื่อให้มันเป็นพิสูจน์ความจริงที่มันเป็นความจริง
ครับ
ก็ให้มัน สมกับ การกระทำ ที่มันโหดร้ายเป็นมนุษย์คำพูดที่มันจะเป็นผลลบกับคนตายเพราะคนตายพูดตอบคุณไม่ได้
อืม ครับ ตอบ อืม
คนตายมาแก้ให้สังคมเข้าใจถูกไม่ได้ถ้าเป็ดฆ่าไก่ยังกลัวเลยบางทีใช่ไหม อันนี้ฆ่าคนหั่นคนเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ เอาแค่นี้ไอ้คนที่มันทำก็เลวผิดมนุษย์มนา
เนี่ยครับผิดมนุษย์มนานะอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องพิณผู้ตายบอกถ้าเป็นไปได้อยากให้ลงโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเราก็เลยไปถามทนายเกิดผลแก้วเกิดครับก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับแง่มุมกฎหมายบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโทษประหารชีวิตเนี่ยยังมีอยู่จริงนะฮะคดีฆ่าหั่นศพน้องพิณถือว่าเป็นความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา289วรรค4คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษมีเพียงสถานเดียวคือประหารชีวิตแต่จำเลยรับสารภาพอาจจะเป็นเหตุให้ศาลบรรเทาโทษได้เว้นแต่ศาลจะเห็นว่าจำเลยรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานจึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษอนะประหารชีวิตได้แต่เคสเนี้ยจำเลยรับสารภาพ อาจจะเป็นเหตุให้ลดโทษจากโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตและพอจำคุกตลอดชีวิตก็มีสิทธิ์ทำตัวดีเป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยมมีวันลดโทษตามเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ว่ากันไปแต่ละปีแต่ละปี แล้วก็ทางคดีสิ่งที่พ่อแม่ทำได้ก็คือก็จะต้องไปดูว่าสามารถบังคับคดียึดทรัพย์สินเรียกค่าสินไหมทดแทนได้หรือไม่ อันนี้ข้อกฎหมายก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลแล้วฮะ
ค่ะ
นี่
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8